ทุกคนรอบรู้เรื่องของวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลอีกแล้วนะคะเจอกับติ๊กแบบนี้ติ๊กก็จะนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงฟุตบอลต่างประเทศมาฝากทุกคนนะคะเรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะคะคือสถานการณ์ตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะตลาดพรีเมียร์ลีกจะปิดแล้วในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะถ้าหากว่าตามเวลาบ้านเราก็คือจะคือวันที่สองนะคะถ้าเวลาอังกฤษก็คือห้าทุ่มวันที่หนึ่งบ้านเราคือประมาณตีห้าวันที่สองกันยานั่นเองค่ะทีนี้ค่ะสถานการณ์ตอนนี้นะคะคือลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงต้องการมิดฟิลด์ตัวรับอยู่ยังคงหาไม่ได้อะในส่วนของไกเซโดอยากจะได้เขาแต่เขาก็ไม่เอาเราในส่วนของโรมิโอราเวียที่ตอนแรกเขาจะเอาเราแต่เราก็มัวลีลาดึงดีลนี้อยู่เป็นเดือนๆจนท้ายที่สุดเนี่ยนักเตะเองก็เลือกที่จะไปซบเชลซีนะคะเพราะว่าตอนที่เรากลับมาหาเขาแล้วเขาก็บอกว่า no นะคะก็คือ say goodbye แล้วเรียบร้อยเพราะว่าในเมื่อคุณปฏิเสธฉันฉันก็ปฏิเสธคุณได้เหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะให้ตัวเลขที่สูงกว่าแต่ฉันก็ไม่เอาทีมฉันไม่เอาเออก็คือฉันคือตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ค่ะเขาก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจโดยทางด้านของเจมี่คาราเกอร์เขาก็ได้มีการจ้วกการทำงานของผอ.กีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างชมัคเคิลนะคะโดยทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ได้มีการพูดไว้ในรายการ Monday Night Football นะคะโดยเจ้าตัวได้มีการพูดถึงการทำงานของชมัคเคิลว่าตั้งแต่ที่ชมัคเคิลย้ายเข้ามาเนี่ยการทำงานเขามันไม่ได้มีอะไรมากมายหรือไม่ได้ดูมีอะไรพิเศษเลยสิ่งที่ชมัคเคิลทำคือการปิดดีลสองนักเตะซึ่งเป็นการเพียงแค่จ่ายค่าฉีกสัญญาเท่านั้นอะอย่างทางด้านของแม็กอลิสเตอร์อย่างทางด้านของโซโบสไลอย่างเงี้ยเนาะนักเตะสองนักเตะนี้นะคะเขามีใจพร้อมที่จะมาลิเวอร์พูลอยู่แล้วทางด้านของแม็กอลิสเตอร์เราก็ได้มาในการฉีกสัญญาเพียงแค่สามสิบห้าล้านปอนด์นะคะในขณะที่โซโบสไลได้มาสูงหน่อยก็คือประมาณหกสิบล้านปอนด์นะคะก็เป็นตัวเลขที่โอเคดูว่าดูถ้าหากว่าเราดูการทำงานแบบผิวเผินเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานเนี่ยมันปิดรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้รวดเร็วคือหนึ่งเลยนักเตะพร้อมมาสองคือเราพร้อมจ่ายนะคะตัวเลขณเวลานั้นที่เราจ่ายในส่วนของทางด้านของโซโบทางด้านของแม็กอลิสเตอร์แน่นอนว่ายิ่งสามสิบห้าล้านของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ถูกมากๆถ้าหากว่าเทียบกับมิดฟิลด์แชมป์โลกนะคะแล้วในส่วนของโซโบสไลค่ะโอเคว่าตัวเลขอาจจะดูสูงนักเตะก็ถ้าหากว่าการทำงานพูดถึงภาพรวมที่เขาลงเล่นในเกมกับเชลซีก็โอเคดูเป็นความหวังให้กับทีมได้ดูทำให้กลางของลิเวอร์พูลเนี่ยดูสดใสขึ้นแต่อย่าลืมว่า ที่ผ่านมานะคะลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของมิดฟิลด์ซึ่งเราเนี่ยต้องการมิดฟิลด์มาโดยตลอด แต่การทำงานของลิเวอร์พูลเนี่ยคือช้ามากๆ ทางด้านของเจมี่คาราเกอร์นะคะเขาก็ได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการว่าทำไมที่ว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดรวมถึงจูเลียนวอร์ดถึงลาออก ซึ่งตอนแรกนะคะทางด้านของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นผอ.กีฬาคนเก่าของลิเวอร์พูลแล้วก็ทำงานกับลิเวอร์พูลมานานเป็นสิบปีนะทีเนี้ยเจ้าตัวเนี่ยอยู่ๆก็มีการลาออกอาจจะให้เหตุผลว่าเอ้ยมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยอาจจะออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆเขาก็เลยดันมือขวาของเขาขึ้นมาอย่างจูเลียนวอร์ดนะคะขึ้นมาทำหน้าที่นี้แทนแต่พอทางด้านของจูเลียนวอร์ดขึ้นมาทำหน้าที่นี้ได้เพียงไม่นานจูเลียนวอร์ดก็มีการลาออกซึ่งก่อนที่จูเลียนวอร์ดจะลาออกเนี่ยเราก็ได้ชมัคเคิลเข้ามาแทนนะคะเนี่ยคือสิ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามแล้วก็มานั่งคิดการรวมถึงเจมี่คาราเกอร์ก็ได้มีการพูดนะคะว่าทำไมสองคนเนี้ยถึงลาออกทั้งจูเลียนวอร์ดทั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดถึงได้มีการลาออกแต่เรื่องนี้มันต้องมีคนตอบนะคือเป็นคำถามที่ต้องมีคำตอบนี่คือสิ่งที่เจมี่คาราเกอร์พูดไว้แล้วก็เจมี่คาราเกอร์ก็บอกนะคะว่าตลอดสิบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราต้องการมิดฟิลด์มากๆเลยแต่เราไม่สามารถดึงมิดฟิลด์เข้ามาอยู่ในทีมได้เลยแบบเนี้ยเออแล้วกว่าจะได้มาคือมันก็เป็นช่วงที่อ่ะเราก็ต้องรอผ่านกี่ตลาดอะสองนะประมาณสองตลาดเนาะเราก็ค่อยได้มิดฟิลด์เข้ามาซึ่งมันเป็นในช่วงที่ว่าเอ้ยเราต้องได้จริงๆคือก่อนหน้านี้ติ๊กเข้าใจว่ามันก็มีข่าวออกมาจากบรรดานักข่าวระดับ tier หนึ่งไม่ว่าจะเป็นโรมาโน่รวมถึงเจมส์เพียร์สที่เป็นนักข่าวสายลิเวอร์พูลนะคะเขาก็ได้มีการพูดว่าในซีซั่นนี้รอบนี้ตลาดรอบนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ซึ่งพอเรามานั่งคิดๆดูเราก็เข้าใจนะว่าเอ้ยทำไมมันถึงต้องมีการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่เพราะว่าณเวลานั้นจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังไม่ได้ย้ายออกทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันเลขสามแล้วฟาบินโญตอนนั้นยังไม่ย้ายออกก็อายุจะแตะเลขสามแล้วไหนจะติอาโก้คันทาร่าสิ่งที่เราต้องการคือบรรดานักเตะที่มีความสดใหม่เออต้องการการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่เข้ามาในทีมอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆมองว่ามันก็ควรมีมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเออเราก็มารอการใช้งานอายังไบเซติกบ้างกว่าจะมาซื้อจริงๆจังๆก็คือตอนที่เราเสียทางด้านของฟาบินโญเราเสียทางด้านของจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกจากทีมไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมหลายๆคนถึงตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานของผอ.กีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลรวมถึงทำไมถึงตั้งคำถามทำไมถึงมีประเด็น เอฟ เอส จี out นะคะก็ไม่แปลกใจเลยสำหรับติ๊กนะติ๊กก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลทางที่เราเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จเราต้องการการที่ว่าเราจะต้องการความประสบความสำเร็จต่อไปซื้อความสำเร็จต่อไปแต่เรากลับหยุดนิ่งหลังจากที่เราเพิ่งมีการลุ้นสี่แชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วเรื่องเหล่านี้นะคะที่บอกเลยว่าติ๊กโคตรเห็นด้วยกับเจมี่คาราเกอร์เลย คืออยากให้พูดอีกนะคะ เพราะว่า สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องการ สิบสอง เดือนที่แล้วไม่ใช่ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา สิบสอง เดือนที่แล้วเราต้องการนักเตะมิดฟิลด์นะคะ เราต้องการมิดฟิลด์มากๆ มากกว่าทุกตำแหน่งนะคะ แต่พอมาอยู่นะปัจจุบันเราก็ยังคงต้องการมิดฟิลด์อยู่เออนะคะ คือก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวแหละว่าโอเค ให้เราได้ชุ่มฉ่ำหัวใจในการซื้อแม็กอลิสเตอร์ในการซื้อโซโบสไลแต่ประเด็นตอนนี้คือว่าเราเสียฟาบิโยไปเนาะมิดฟิลด์หมายเลขหกนะคะมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งตอนนี้เราต้องการมากนักเตะที่จะใช้งานได้คือไบเซติกแต่คืออย่าลืมว่าไบเซติกเป็นนักเตะที่บางเกมเล่นดีนะคะ แต่บางเกมยังคงต้องการประสบการณ์ในการลงเล่นนะคะ พอเราอ่ะไปซื้อไกเซโดเอาโอเค นักเตะที่มีประสบการณ์หน่อยโอเคแหละ ฟอร์มที่แล้วฤดูกาลที่แล้วโชว์ผลงานดี หลายๆทีมให้ความสนใจอยากจะได้ไปร่วมทีม ทางด้านของอาร์เซนอลก็อยากได้เชลซีก็อยากได้ แต่เชลซีก็ก่อนหน้านี้ก็ค้างเติ่งอยู่ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์โอเคอ่ะเราไปเลยเราทุ่มไปเลยหนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่กลายเป็นว่านักเตะ ไม่มาเราไบรตันตอบรับข้อเสนอเรานะ แต่เขาไม่มาเรา เพราะว่าทางด้านของ ซี อี โอ ไบรตันนะคะ ก็ได้มีการชมแหละว่าไอ้ทีมงานตลาดซื้อขายของลิเวอร์พูลเนี่ยทำงานได้ดีนะ อย่างพอลบาร์เบอร์อย่างเงี้ยนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไบรตันเนี่ยเขาก็ชมว่าแล้วเขาแล้วเขาก็มีการให้ข้อมูลนะเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานเขาทำงานร่วมกับลิเวอร์พูลอยู่หลายวัน แล้วก็ทีมทำงานของลิเวอร์พูลเนี่ยทำงานเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ แล้วก็แต่ทางมันติดตรงเรื่องที่ว่านักเตะเนี่ยต้องการ คือทางด้านของเอเย่นของนักเตะรวมถึงนักเตะรวมถึงครอบครัวอะหลายๆส่วนนะคะ ก็คือยืนยันว่าพวกเขาต้องการไปเล่นให้กับเชลซีเท่านั้นนะคะ ทางที่โอเคไบรตันกับลิเวอร์พูลเนี่ยตกลงกันได้และทำงานร่วมกันมาได้หลายวันทุกอย่างผ่านไปด้วยดี แต่มันจะไปติดในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าทางด้านของไกเซโดเองเขาก็ต้องการที่อยากจะไปเล่นให้กับเชลซี โอเคแหละ พอทีเนี้ยเราพลาดในส่วนของไกเซโด เราก็กลับมาหาโรเมโอราเวีย มาแล้วปุ๊บทุ่มเลยตุ้ม หกสิบ ล้านปอนด์ แต่กลายเป็นว่าทีเนี้ยเขาไม่เอาเราแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เรามัวแต่คิดเล็กคิดน้อยว่าโอ๊ยนักเตะอายุ สิบเก้า ปีทำไมราคามันแพงขนาดนี้นักเตะอายุเท่ากับไบเซติกทำไมเราต้องจ่ายถึง หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันก็ยังคงเป็นประเด็นนะคะ แล้วอยู่ๆเราอ้าวเราเราจะมาจ่ายจากเดิมที่เราต้องจ่าย ห้าสิบ ล้านปอนด์กลายว่าเราไม่จ่ายโอเคก็ทีมมันรวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลับมาทุ่มไปที่ หกสิบ หกสิบ นักเตะก็ไม่เอาแล้วไงคืออย่าลืมว่าถ้าหากว่าเราโดนมองว่าเราเป็นแค่ตัวสำรองอย่างเงี้ยเออเราก็เหมือนเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรา เหมือนเขาอกหัก feel ประมาณว่าผู้ชายที่ทิ้งเราไปหรือผู้หญิงที่ทิ้งเราไป แล้วเขาไปอกหักจากอีกคนนึงเขากลับมาหาเรามองว่าเราเป็นแค่ตัวสำรองเป็นแค่ตัวเลือก feel ประมาณว่าของตายอ่ะเออยังไงเขาก็กลับมาหายังไงเขาก็เอาเราเขาก็เลือกเราเขามีใจให้เราอะไรเงี้ยแต่พอบางทีเรากลับมามันมันกลายว่ามันสายไปแล้วนะคะนักเตะเขาก็ไม่ได้มีใจให้เราแล้วเขาก็ไปที่เชลซีละสิ่งที่หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามรวมถึงแฟนลิเวอร์พูลอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะว่าเชลซีให้ค่าตัวให้ค่าเหนื่อยนะคะในส่วนของค่าเหนื่อยมากกว่าลิเวอร์พูลหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ดิบอกเลยว่าถ้าหากว่านักเตะมีใจที่ผ่านๆมาเราก็เห็นนักเตะหลายคนมีใจเข้ามาลิเวอร์พูลเขาไม่ได้มาในเรื่องของค่าตัวด้วยซ้ำเขาไม่ได้มาในเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยซ้ำเขามาเพราะว่าใจเขาต้องการมา อย่างแม็กอาริสเตอร์อย่างเงี้ยโอเคตกลงกันได้ส่วนของค่าตัวตกลงกันได้ส่วนของค่าเหนื่อยอย่างโซโบอย่างเงี้ยอะนักเตะโทรถามทุกวันว่าดิวใกล้จบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กลายทีเนี้ยมันก็หลายๆคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างตอนแรกเนี่ยข่าวบอกว่าทางด้านของนักเตะโรเมโอราเวียเนี่ยอยากจะย้ายมาลิเวอร์พูลใจเขาย้ายมาพร้อมที่ย้ายพร้อมที่ตรวจร่างกายเลยแต่กลายว่าลิเวอร์พูลเองลีลาเองถ้าหากนะวันนั้นเรายอมจ่ายดิวของโรเมโอราเวียตุ้มไปเลยที่ห้าสิบล้านปอนด์มันอาจจะจบตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะคะเอ้ยต้นเดือนต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะหรือแบบเป็นเดือนอะดิวนี้มันเป็นเดือนแล้วนะคะแต่กลายว่าเรามายื่นนะตอนนี้คือมันไม่ทันแล้วไงนักเตะเขาก็ไม่อยากจะมาแล้วนะคะทีนี้ค่ะมันมาในประเด็นเรื่องที่โรเมโอราเวียเขาก็ปิดดิวนะคะตอนนี้ข่าวออกมาว่าปิดดิวแล้ว here we go แล้วนะคะกับทางเชลซีไปที่หกสิบล้านปอนด์นะคะรวม add-on เนาะส่วนการตรวจร่างกายมีใน week นี้แหละแต่จะเป็นวันไหนก็ต้องไปรอติดตามกันค่ะส่วนสถานการณ์การซื้อขายของลิเวอร์พูลก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าน่าเป็นห่วงมากๆค่ะ เรื่องต่อไปมาที่เรื่องของการตัดสินกันหน่อยที่เชื่อว่าหลายๆคนก็เอือมระอาแล้วก็เบื่อเนาะเกี่ยวกับกฎใหม่ที่เข้ามาเพราะว่ามันมีเรื่องราวต่างๆมากมายเหมือนว่ากฎที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเป็นการ protect ผู้ตัดสินมากเกินไปมันไม่ใช่มันไม่เหมือนแหละคือมัน protect เลยแบบ protect เต็มๆเอะอะก็แจกใบเหลืองเอะอะก็อะไรก็ไม่รู้ต่างๆนานามากมายรวมถึงการตัดสินผิดพลาดที่มันยังคงมีให้เห็นอยู่นะคะอ่ะมาที่เรื่องของลิเวอร์พูลหน่อยค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกว่าคู่ปรับของร็อบโบกลับมาแล้วนะคะโดยเขาจะลงเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี อาร์ นะคะในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับบอร์นมัธในวันเสาร์นี้นะคะแล้วก็พอเทนี่คู่ปรับของเยอร์เกนคล็อปก็กลับมาเช่นกันค่ะโดยทางด้านของพอเทนี่นะคะจะลงเป็นผู้ตัดสินทำหน้าที่หลักเป็นผู้ตัดสิน วี อาร์ นะคะโดยจะมีคอนสแตนตินนะคะคู่ปรับของล็อบโบเนี่ยเป็นผู้ช่วย วี อาร์ นั่นเองค่ะส่วนผู้ตัดสินในสนามนะคะก็คือจะเป็นโทมัสบามอร์นะคะซึ่งเป็นผู้ตัดสินที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเป่าในพรีเมียร์ลีกปีแรกค่ะแล้วก็จะมีแอนโทนีเทเลอร์นะคะซึ่งในเกมที่แล้วเราก็ ต้องยอมรับนะว่าการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยมันขัดหูขัดตารวมถึงในบางจังหวะที่เขาแบบอุ้ยบ้าอำนาจแจกใบเหลืองให้กับแม็กอลิสเตอร์คนที่ถูกทำฟาวล์แต่กับผู้เล่นของเชลซีที่เป็นคนตัดเกมแล้วตัดเกมแบบรุนแรงกลับไม่โดนใบเหลืองเอออันเนี้ยเราก็เป็นประเด็นที่เราตั้งคำถามแล้วก็สงสัยกันนะคะเขาก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่สี่ค่ะซึ่งอันเนี้ยเยอร์เกนคล็อปต้องระวังให้ดีเพราะว่ากฎใหม่มีเรื่องของเขตเทคนิคนะคะว่าถ้าหากว่าเอ้ยแม้กระทั่งบางทีผู้ตัดสินดีใจเอ้ยไม่ใช่สิแม้กระทั่งบางทีที่ โค้ชดีใจหรือการที่ว่าเข้าไปโวยการไปขอคำอธิบายจากผู้ตัดสินที่สี่คุณก็อาจจะโดนใบเหลืองนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มันเกิดขึ้นในเกมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของวูฟแฮมตันซึ่งมีดราม่ากันอยู่นะคะแล้วก็จนถึงขั้นที่ว่าผู้ตัดสินในเกมนั้นถูกลงโทษค่ะอย่างที่ติ๊กได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าในเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยมันก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะคะในเกมนี้ค่ะมันมีดราม่าตรงที่ว่าทางด้านของโอนาน่าค่ะเข้าปะทะกับซาซ่าผู้เล่นของวูฟซึ่งจังหวะที่เข้าปะทะเนี่ยเห็นว่าทางด้านของโอนาน่าเนี่ยถึงบอลช้ากว่านะคะคือบอลเหมือนจะออกจากหัวทางด้านของซาซ่าไปแล้วแต่ทางด้านของโอนาน่าเนี่ยก็คือเข้ามาถึงทีหลังนะคะมันก็เป็นการคว้าหมับเข้าที่คออะไรตามภาพที่ทุกคนเห็นนี้นะคะทางด้านของผู้ตัดสินเนี่ยได้มีการเช็ค เช็ค วี อาร์ นะคะแต่ทางด้านของผู้ตัดสินไม่ได้ให้เป็นจุดโทษนะคะซึ่งจังหวะนี้ค่ะมันเกิดในช่วงท้ายเกมมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของวูฟแฮมตันมีโอกาสที่จะได้ประตูตีเสมอนะคะซึ่งมันทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสมากๆแถมผู้ตัดสินเนี่ยยังให้ใบเหลืองกับโอนิลซึ่งเป็นกุนซือของวูฟแฮมตันด้วยนะคะตอนแรกค่ะที่บอกว่าดราม่านี้เกิดขึ้นนะคะทางด้านของผู้ตัดสินเนี่ยคือวิ่งมาแต่ไกลนะคะอย่างที่ติ๊กได้บอกไปว่ามันมีเรื่องของเขตเทคนิคนะคะหลายๆคนเห็นผู้ตัดสินวิ่งมาแต่ไกลคืออาจจะคิดว่าเฮ้ยอาจจะมาดู วี อาร์ ด้วยตัวเองหรือเปล่าได้รับสัญญาณจาก ผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ให้มาดูเองหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่แน่ใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เพราะว่าวิ่งมากลายเป็นว่าผู้ตัดสินนะคะอย่างไซมอนฮูเปอร์เนี่ยได้วิ่งมาแจกใบเหลืองให้กับแกรี่โอนิลนะคะซึ่งเรื่องนี้ทำให้แกรี่โอนิลหัวร้อนมากๆนอกจากว่าลูกทีมจะเสียเปรียบไม่ได้จุดโทษแล้วยังโดนใบเหลืองอีกด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าในซีซั่นนี้ใบเหลืองปลิวว่อนเสี่ยงทำให้นักเตะอะสะสมเหลืองครบก่อนอาจจะทำให้กุนซือทีมโดนใบแดงขึ้นไปนั่งอยู่ในนู่นเลยจ้ะห้องแต่งตัวเพราะว่าในซีซั่นนี้ไม่ได้มีขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์แล้วนะบนสแตนไม่มีแล้วนะคะถ้าหากว่าใครโดนใบแดงค่ะหน้าที่ที่คุณจะได้ทำคือในห้องแต่งตัวเท่านั้นจะไม่ได้เห็นบรรยากาศในเกมอะไรเลยนะคะทีนี้ค่ะมันก็มีประเด็นดราม่าแล้วก็มีประเด็นให้พูดถึงว่าเฮ้ยเนี่ยการที่มีกฎแบบนี้ออกมาการแจกใบเหลืองง่ายขึ้น การที่ว่ามีเรื่องของเขตเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันเป็นการ protect ผู้ตัดสินมากเกินไปหรือเปล่าเออจากเดิมที่ protect อยู่แล้วนี่กลายเป็นว่า protect หรือเปล่าเนี่ยคะแต่ทีเนี้ยค่ะทางด้านของพรีเมียร์ลีกเขาก็ได้มีการลงโทษท่านเปานะคะซึ่งสามคนค่ะโดนลงโทษนะคะคนแรกเลยนะคะก็คือไซมอนฮูเปอร์ผู้ตัดสินหลักในเกมนี้นะคะคนที่สองค่ะคือกรรมการ วี อาร์ นะคะผู้ตัดสิน วี อาร์ อย่างไมเคิลซาลิวิลลี่นะคะก็โดนทำโทษเช่นกันรวมถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินอย่างริยาดเวสนะคะก็โดนห้ามลงตัดสินใน week นี้นะคะทั้งสามคนค่ะโดนลงดาบห้ามลงตัดสินก็คือทำโทษไปเลยหลังจากจบเกมค่ะทางด้านของโอนิลได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางด้านของจอห์นมอสซึ่งเป็นตัวแทนของคณะกรรมการผู้ตัดสินของอังกฤษเนี่ยได้มาขอโทษแล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดแล้วจังหวะนั้นที่โอนาน่าคว้ามับเข้าที่คอของซาซ่าเนี่ยมันควรเป็นจุดโทษนะคะซึ่งทางด้านของเอ่อโอนิลก็ได้มีการเปิดเผยใน ที่เขาได้มีการแถลงหลังเกมนะคะที่พ่ายต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าเห็นใจทางวูฟแฮมตันมากๆเพราะว่าพวกเขากลายว่าเสียสองต่อทั้งเรื่องที่ว่าเอ้ยจากที่มีโอกาสที่จะได้ลุ้นมีแต้มออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดมีโอกาสที่จะได้ลุ้นจุดโทษกลายว่าพวกเขาไม่ได้อันนี้คือต่อแรกที่เสียหายมากต่อที่สองคือเรื่องของการที่ว่าโอนิลโดนใบเหลืองซึ่งใบเหลืองเนี้ยก็ไม่ได้มีการถอดถอนออกไปแต่ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะมีการถอดถอนหรือเปล่านะคะก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงนะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าหากว่ามันมีการตัดสินผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีการถอนออกไปแต่ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ได้ถอนสักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปกป้องผู้ตัดสินกันซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วทีเนี้ยนะคะเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นให้พูดถึงกันคือมันตั้งแต่เกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีและรวมถึงเกมของอาร์เซนอลเออถ้าติ๊กจะไม่ผิดอาร์เตต้าก็โดนใบเหลืองอะอย่างเกมสเปอร์กับเบนฟอร์ดแมดิสันที่ไม่ได้เป็นอ่ากัปตันทีม ที่เหมือนโวยโวยนิดหน่อยเบาๆอ่ะก็โดนใบเหลืองเช่นกันติ๊กรู้สึกว่ามันเป็น week แรกที่เข้มแล้วมันเข้มเกินไปเข้มแบบไร้สาระติ๊กไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหมนะแต่สำหรับติ๊กอะติ๊กรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการ protect ผู้ตัดสินที่มากเกินไปแล้วเรื่องนี้ถามว่าอ่ามันเป็นความผิดของ Manchester United ไหมซึ่งติ๊กบอกเลยว่ามันไม่ใช่ความผิดของ Manchester United หลายๆคนอ่ะเห็นติ๊กเป็นแฟนลิเวอร์พูลพอติ๊กพูดเรื่องนี้ก็จะคิดว่าติ๊กพูดด้วยอคติหรือเปล่าซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้เราพูดในฐานะที่เราเป็นแฟนบอลแล้วเราเอาความเป็นกลางจริงๆมาพูดกันว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดของ Manchester United ลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมที่เคยได้อะไรแบบนี้เคยได้เขาเรียกอะไรนะเคยได้สิ่งที่มันไม่ควรได้จากการผิดพลาดของกรรมการเช่นกันค่ะ เรื่องราวจากการที่กรรมการตัดสินผิดพลาดนะคะ อยากจะบอกว่ามันส่งผลกระทบมากๆนะในซีซั่นที่แล้วอะค่ะอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เสียผลประโยชน์จากการตัดสินของผู้ตัดสินคือตัดสินพลาดแล้วเขาก็พลาดแต้มเสียแต้มอ่ะในเกมที่แล้วเอ้ยในซีซั่นที่แล้วถ้าติ๊กจำไม่ผิดอาร์เซนอลน่าจะโดนไปประมาณ สองสาม รอบด้วยซ้ำนะคะซึ่งมีช่วงปลายซีซั่นด้วยเป็นช่วงที่เขากำลังขับเคี่ยว แชมป์กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเต็มๆอ่ะแล้วก็ต้องมาเจอสถานการณ์แบบเนี้ยติ๊กว่ามันรู้สึกแย่นะในฐานะของแบบเอ้ยในฐานะทีมในฐานะของแฟนบอลแล้วหนำซ้ำคือเราไม่สามารถพูดอะไรได้พูดไปหน่อยก็โดนใบเหลืองพูดไปหน่อยก็โดนใบแดงพูดไปหน่อยก็โดนปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเมื่อผู้ตัดสินทำผิดพลาดสิ่งที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้ออกมาพูดคือคำว่าขอโทษซึ่งคำว่าขอโทษเหล่านั้นนะคะมันไม่สามารถดึงสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่สามารถคืนแต้มไม่สามารถเรียกคืนใบเหลืองใบแดงได้เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นอ่ะโดยเฉพาะเรื่องแต้มเนี่ยคือมันสำคัญมากๆสำหรับทีมที่เขากำลังลุ้นแชมป์อ่ะหรือถ้าหากว่าสมมุตินะว่ามีทีมใดทีมหนึ่ง เขากำลังจะตกชั้นอ่ะสมมุติลิเวอร์พูลก็ได้สมมุติลิเวอร์พูลกำลังจะตกชั้น แต่ต้องมาเจอการตัดสินสุดห่วยของผู้ตัดสินที่มันรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมอ่ะตัดสินผิดพลาดมี วี เอ อาร์ คุณก็ไม่ดูคุณก็ไม่ทำอะไรอ่ะมันก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลตกชั้นไปเลยแล้วเรื่องแบบนี้ถ้าหากว่าเขาตกชั้นคุณจะรับผิดชอบหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าคุณไม่สามารถเรียกมันคืนกลับมาได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราในฐานะแฟนบอลอันเนี้ยพอติ๊กพูดอะหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยติ๊กเป็นแฟนลิเวอร์พูลติ๊กอคติแต่จริงๆคืออันเนี้ยคือติ๊กพูดในฐานะที่ติ๊กเป็นแฟนบอลดูพรีเมียร์ลีกเรารักการดูบอลเรารัก ลีกเนี้ยเออเราก็อยากเห็นลีกนี้พัฒนาให้มันดีมากขึ้น กฎอะมันออกมาโอเคว่าในกฎการทดเวลาโอเคมันดีมันเหมาะสำหรับบรรดาพวกที่ถ่วงอะโอเคสถิติเก้าสิบนาทีอะเราเล่นกันจริงๆแค่ห้าสิบห้านาทีเพราะว่ามันมีการถ่วงอ่าเรื่องของบาดเจ็บมีการถ่วงอะไรต่างๆนานามีการเปลี่ยนตัวมีลูก set play set piece อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยมันก็เป็นการถ่วงเวลาทั้งหมดทั้งมวลแต่ทีเนี้ยมันมีการทดเวลาที่เพิ่มมากขึ้นโอเคเราอาจจะเห็นเกมนึงมีการทดเวลาแบบสิบห้านาทีสิบสองนาทีมากกว่าสิบนาทีอะไรเงี้ยเออแต่มันก็ถือว่าดีไงมันก็เป็นการชดเชยสิ่งที่มันขาดหายไปมันก็จะเป็นการเตือนความจำว่าบรรดานักถ่วงทั้งหลายก็จะไม่ได้ถ่วงแต่ทีเนี้ยในเรื่องของการที่ว่าแจกใบเหลืองมากขึ้นโอเคติ๊กก็ตอนแรกติ๊กมองว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะแต่กลายมาว่าพอมันแจกใบเหลืองง่ายขึ้นมันกลายว่ามันแจกพร่ำเพรื่อแจกแบบไม่ได้คิดนะคะเหมือนไม่ได้ผ่านสมองการกรองว่าเฮ้ยกูต้องแจกคิดแค่ว่าเมมไว้ว่ากูจะแจกกูจะแจกฉันจะแจกอย่างเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆโวยนิดหน่อยก็ไม่ได้ซึ่งติ๊กว่ามันมันเป็นการแจกที่ ดูเลอะเทอะไป protect ผู้ตัดสินเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากจะให้มีการปรับนิดนึงว่าเฮ้ยจังหวะที่มันต้องแจกคือมันต้องแจกอ่ะอย่างยกเลยอย่างจังหวะของแม็กอลิสเตอร์อ่ะทำท่าขอใบเหลืองโอเค อันเนี้ยคุณมองว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสม กดดันผู้ตัดสินโอเค แจกได้อันเนี้ยติ๊กไม่ว่านะ ในประเด็นที่คุณแจกแม็กอลิสเตอร์คือติ๊กติ๊กไม่ได้ติดนะคะ หรือคุณจะเลือกแจกซึ่งกฎตอนแรกบอกว่าแจกนักเตะที่วิ่งมาตั้งแต่ไกล เพื่อมากดดันผู้ตัดสินหรือมารุมกดดันผู้ตัดสินโอเค อันนี้ติ๊กเห็นด้วยเห็นสมควรว่ามันต้องแจก แต่บางจังหวะแค่ยกมือขึ้นมาคุณก็แจกเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือติ๊กว่ามันดูเลอะเทอะไป มันดูไม่แฟร์สำหรับบรรดานักเตะ มันดูไม่แฟร์สำหรับบรรดากุนซืออะไรเงี้ยที่โอเค ถ้าหากว่าเขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมใช้คำพูดไม่เหมาะสม คุณจะแจกเขาอันนี้ติ๊กว่ามันโอเค แต่แค่แบบว่าแค่เขาไปขอคำอธิบาย ก็ไม่ได้คือมันเป็นอะไรที่ มันปัญญาอ่อนอะเออจริงๆขอใช้ขออนุญาตใช้คำนี้ค่ะเพราะติ๊กรู้สึกแบบนั้นจริงๆติ๊กรู้สึกว่ามันมันไม่น่ารักอะมันมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยจะปกป้องอะไรนักหนา เวลาผู้ตัดสินทำผิด คุณก็แค่ขอโทษ แต่สิ่งที่คุณไม่เอากลับมาได้คือเรื่องของคะแนนเออใบแดงใบเหลืองคุณอาจจะเลือกกับอ่ายกเลิกมันได้เอามันคืนกลับได้แต่มันเราก็ไม่ค่อยเห็นไงนึกออกปะคะ อันนี้คือเรื่องราวข่าวสารเนาะก็หวังว่าเราจะเห็นการตัดสินพรีเมียร์ลีกที่มันดีขึ้นมีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ วันนี้อาจจะมีบางช่วงที่ใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินนิดนึงนะคะ อันนี้คือยอมรับเพราะว่าไม่โอเคมากๆเลยกับการตัดสิน แล้วเป็นเรื่องที่ติ๊กแบบพูดมาโดยตลอดว่าติ๊กอยากเห็นมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสินอังกฤษที่มันดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ รอบรู้เรื่องหงส์นะคะ อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาปนบ้างนะคะสำหรับวันนี้ติ๊กก็ไปแล้วนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าฝากติดตาม YouTube ผู้หญิงดูบอลด้วยนะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บุยบุย